สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เมื่อวานเฮามาใส่แงบกบสี่หลังเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามายามครับพี่น้อง มีกบแงบสี่หลังกับอัน ลอบ หลังหนึ่งเด้อพี่น้อง ลอบปลา ลอบปลาน้ำหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง วิวเด้อพี่น้อง วิวทุ่งนาเฮาเด้อครับผม ฟ้าครึ้มพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น ฟ้าครึ้มๆ ฝนตกสิตกพี่น้องมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิพาไปยามหลังแรกกันพี่น้อง สิหมานบ่หมานเด้อครับพี่น้องเด้อ เมื่อวานมาใส่กบสี่หลังเด้อพี่น้อง ใส่แงบสี่หลัง เหยื่อปลาเข็งน้อยเด้อครับพี่น้อง เหยื่อปลาเข็งเป็น ปลาเข็งน้อย เฮาสิเลาะใส่นำทางน้ำ นำหม่องใดมันน้ำขอนๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้บ่ได้เด้อครับเด้อ นี่พี่น้อง เฮาใส่ไว้นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมี นี่ครับ หมายครับพี่น้อง มีน้ำไหลลงมาแบบนี้พี่น้อง เป็นทางน้ำ เป็นน้ำไหลมากสิครับ คาดว่าน่าสิมีกบมีหยังมา กินเหยื่อพี่น้อง เอาพี่น้อง มีเสียงครับพี่น้อง มีเสียงครับ มีเสียงครับ เสียงปลาหรือเสียงหยัง เสียงเหยื่อผมบ่ บ่เป็นเสียงเหยื่อพี่น้อง เห็นแวบๆ ครับ เอาไม้ขัดไว้นำเด้อพี่น้อง กันถืกกบใหญ่ โอ้ย พี่น้อง กบน้อย ก็บ่น้อยแต่ว่าพี่น้อง ก็ยังไคอยู่ครับ แต้มหนึ่งพี่น้อง หลังแรก แต้มแรกเลยพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาคู่พี่น้อง ค่อยสิได้ป่นได้อ่อม ได้อยู่ครับพี่น้อง ต้องหาคู่จักตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าสี่หลังนี่สิมีคู่บ่ สิได้ป่นได้อ่อมได้ตื้มกันบ่ ครับพี่น้อง หลัง อันนี้หลังที่สองนะพี่น้อง
มีบุญประจำเดือนนะครับ ก็คือบุญกฐินนะครับ หรือว่ามหากฐินนะครับ
เงียบแท้ละพี่น้อง บ่มีเสียงหยัง เอ้าพี่น้อง เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง ได้คู่มันแล้ว นั่น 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 พี่น้อง พี่น้อง จักตัว ตัวหนึ่ง นั่น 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 พี่น้อง ได้คู่แล้วพี่น้องได้คู่แล้ว มันสิได้ออมอีหลีตัวดีพี่น้องสิได้เก็บผักกระแยงตัวดี เบิ่งข้างนอกกันชัดๆพี่น้อง มันสิได้คู่มันอีหลีตัวนี้พี่น้องเนี่ยดี นี่แต้มที่สองเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยหมานคักพี่น้อง สองหลังสองแต้มพี่น้อง ตัวแรกตัวบ่ใหญ่ทอเด้อพี่น้องตัวที่สองใหญ่ขึ้นมาหน่อยหน่อยนึงครับพี่น้องหมานครับหมานพี่น้องหมาน ได้ออมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยามอีกสองหลัง
นะครับ
สี่หลังได้สองหลังนี่50%แล้วพี่น้องหมานครับ
หาเจ้ารับมติเมื่อคืนนี้ก็เอา
เดี๋ยวมาลุ้นกันหลังที่สามพี่น้อง
กองละ300คือ
ที่หมานบ่
ปีที่ผ่านมานะเขาตั้งต้นไว้
ผู้ให้หากินหมานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เก้านะ299หรือว่า300บาทหนึ่ง
หลังที่สาม
ทอดบาทหนึ่งก็เลยว่า
นี่เงียบอีกแล้วพี่น้อง
ในที่ประชุมก็เลยว่าเอากอง
เมียงบ่
300คือ ปีกายนี่ละว่าสันว่านะครับ
เอาพี่น้อง มีแต้มพี่แต้มพี่น้องสามหลังสามแต้ม
ละ300
แต่ว่ากบบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง
ขอศรัทธาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเฮา
บุ้ย ผู้ให้มาหากินหมานเลยพี่น้องมื้อเนี่ย
กองกฐินหรือว่า กฐินสามัคคีคงที่
พี่น้องนั่นดินั่นดิ
มีต้นเงิน
นั่น
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเฮา
มีแต่กบรุ่นพี่น้องรุ่นเดียวกันเลยครับ
ละหนึ่งต้น
รุ่นเดียวกันพี่น้อง
ของมหากฐินสามัคคีเฮา ประชาสัมพันธ์ ไปยังพ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเขื่อนเฮาเป็น
หมานหมานพี่น้อง ผู้ให้หากินหมานพี่น้องสามหลังสามแต้ม เดี๋ยวพาเบิ่งอีกหลังนึงพี่น้อง พูนต้นไม้พูนพี่น้องอีกหลังนึง หลังนี้อยู่ฟังพูนครับฟังผมปลูกบักพริกพูนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ข้างมองปลูกบักพริกพูนพี่น้องอีกหลังนึงเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง
เฮาได้กำหนด
บรรยากาศเขาครับพี่น้อง ลมเบิดพี่น้องว่านฝนตก ผมมาเมื่อเช้าว่าลมได้พี่น้อง นี่มา ว่านนี่ฝนตกจักหน่อย มีลม ฝนบ่มันนะครับลม ลมครับพี่น้องเขาห้อลมเลย นี่แหละหลังพี่น้อง หลังที่ซีอยู่ข้างป่าพริกเขาพี่เลยพี่น้อง ซื้อดีอยู่ครับพี่น้อง ซื้อดีอยู่ยอดกำลังเขียว เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง สี่หลังสี่แต้มนี่ 100% เลยนะครับเด้อพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว ว่านยังบ่แห้ง มื้อนี้แห้งแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย มีฮอยมาบ่ น้ำมันแห้งก่อน แต่ว่าน่ะอยู่ขอดๆ ปลาขอด ปลาขอดเนี่ยนะ อยู่ในพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง <laughs> บ่มีนะพี่น้อง พุ่น อันนั้นเหยื่อเด้อพี่น้อง เหยื่อมันออก อีปู หลังนี้บ่มีแต้มพี่น้อง มาใส่รอบกัน ปลาลงกับใส่แงบกบเด้อพี่น้อง มีปลาบ่ โอ้ย ปลาเข็งตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าปูนี่หลายครับ กะปูพี่น้อง สรุปผลงานเด้อครับพี่น้องเด้อ กบสามตัว แล้วก็รอบเฮานี่ ได้กะปูเด้อพี่น้อง กับปลาเข็งตัวหนึ่ง นี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่พี่น้อง อันนี้หลังเมื่อกี้ครับพี่น้อง บ่มีหยังครับ หลังสุดท้าย น้ำแห้งหนีเบิดก่อน เดี๋ยวกบน่ะสิอยู่ในป่าเขาพุ่นพี่น้อง หม่องมันยังบ่แห้งพุ่นล่ะครับ นี่พี่น้อง แต้มหนึ่ง แต้มแรกพี่น้อง ได้การอยู่นี่พี่น้อง เปลี่ยนเมนูแล้วเด้อพี่น้อง จากว่าสิอ่อม บ่อ่อมแล้วครับ สิผัดเด้อพี่น้อง วันนี้สามตัวได้ผัดอยู่ ผัดเผ็ดพี่น้อง ผัดเผ็ดกบครับผม นี่แต้มที่หนึ่ง อันนี้แต้มที่สองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แต้มที่สาม มีใส่น่ารักพี่น้อง กบรุ่นๆ เฮากบใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ กบใหม่พี่น้อง กบใหม่กำลังแซ่บๆ แล้วก็กะปูเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับ กะปู ปูได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับกะปู ปลาพริกเฮาเลยล่ะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อครับเด้อ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หาอยู่หากิน จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ ผู้ให้หากินหมานคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ